นายกวิชัยลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในชุมชนย่านปากเกร็ดที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมพร้อมกับให้กำลังใจชาวบ้านเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกาที่วัดโพบ้านอ้อยตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นายวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศบาลนครปากเกร็ดพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆได้จัดทำโครงการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบอุทกภัยที่บริเวณนอกคันกั้นน้ำจำนวน 500 ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งในวันนี้ได้มอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมด 500 ชุดรวม 12 ชุมชน โดยในวันนี้จะตั้งจุดแจกถุงยางชีพและของอุปโภคบริโภครวมไปถึงยารักษาโรคต่างๆทั้งหมด 10 จุดด้วยกันคือวัดบางพังวัดโพบ้านอ้อยโรงเรียนวัดกู้วัดเกาะพญาเจ๋ง หัวถนนท่าน้ำ วัดสนามเหนือวัดโพทองบนวัดตรีเพชรวัดสลักเหนือและศูนย์เรียนรู้ชุมชนหนึ่ง นายวิชัยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกหน่วยงานได้ลงพื้นที่สำรวจตามชุมชนและบ้านเรือนต่างๆและได้ทำการสร้างสะพานและทางเดินเท้าเพื่อให้สะดวกต่อการสัญจรไปมาระหว่างน้ำท่วม และได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภครวมไปถึงยารักษาโรคต่างๆเช่นยาแก้ตาแดงน้ำกัดเท้าและเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในส่วนของการป้องกันน้ำท่วมอีกด้วย ในส่วนของเรื่องระดับน้ำที่วัดได้เมื่อคืนวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณท่าน้ำปากเกร็ดวัดระดับได้2 เมตร 25 เซนติเมตร ซึ่งคาดการณ์ว่าหากระดับน้ำไม่เกิน 3 เมตรคันกั้นน้ำที่ทำไว้ก็สามารถรับมือได้ และเพื่อเป็นการไม่ประมาทขณะนี้ได้สั่งให้หน่วยงานป้องกันสำนักปลัดสำนักกองช่าง คอยเฝ้าดูและติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดซึ่งอยากเตือนพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการไม่ประมาทขอให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมไว้ด้วยโดยยกของขึ้นไว้ที่สูงก่อนหรือหนุนเตียงหรือโต๊ะให้สูงไว้ก่อน
ได้ลงพื้นที่แจกของที่ว่ากี่ชุมชนบ้างครับวันนี้
ครับวันนี้จะเตรียมไปแจกถุงยังชีพให้พี่น้องประชาชนในริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรามีประมาณ500ครัวเรือนเนี่ยเนาะเพราะมีผลกระทบหลัง จากที่น้ำ ท่วมเข้าท่วม ครับเนื่องจากว่า พี่น้องประชาชนอยู่ พันกว่าหลังคาเรือนนะครับ แล้ว500กว่าหลังคาเรือนเนี่ยก็มีผลกระทบเนื่องจากว่าอยู่นอกคันกั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้ได้ลงพื้นที่แล้วก็ ไปมอบ ถุง ยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ตั้งแต่ชุมชนปากด่านแล้วก็ชุมชน ปากเกร็ด ตรง ศาลเจ้าตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะครับแล้วก็ชุมชนวัดเกาะ พญาเจงนะครับแล้วก็วัดกู้แล้วก็วัด โพบันอ้อยและวัดหงทองแล้วก็ชุมชนวัดสลักแล้วก็ลง วัดโพทองบนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยประมาณ10 กว่ากิโลมีผลกระทบนะครับได้ไปมอบ ถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็คิดว่า ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่เกิดทุกภัยเนี่ยได้เยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอกขันกั้นน้ำนะครับแล้วเราก็ได้ทำสะพานทางเดินเข้าออกให้สะดวกสบายสามารถจะ มา ออกไปทำงานได้นะครับทำกิจกรรมได้มาตลาดได้มาอะไรได้ก็เตรียมความพร้อมไว้ครับส่วนเรื่องปัญหาเรื่องน้ำที่ยังมี ระบายลงมาแล้วก็ช่วงน้ำทะเลหนุนเนี่ยนะครับ ในเราวัดได้ที่ท่าน้ำปากเกร็ดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยประมาณ2 เมตร 24นะครับก็คิดว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับก็2 เมตร 24นะครับ ก็คิดว่าถ้าน้ำลงมาไม่เกิน3 เมตรเนี่ยแล้วก็แนวที่คันกั้นน้ำเราที่เราตั้งไว้เนี่ยก็สามารถจะรองรับได้แต่นี้เราก็ไม่ประมาทก็เฝ้าระวังให้มอบให้ทาง งานป้องกันนะครับแล้วสำนักปลัดนะครับสำนักการช่างได้วางแนวว่าวางจุดต่างๆนะครับ เข้าเวรยามกันดูแลนะครับถ้าเกิดว่าน้ำ ไหลขึ้นมาแล้วฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะมีความสูงได้แต่ก็เชื่อมั่นเหลือเกินคงน้ำ ถ้าฝนหยุดตกนะครับน้ำ วันนี้ปลายปีนี้ปลายสิ้นเดือนเนี้ยก็คิดว่า น้ำทะเลจะหนุนอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเราก็ดูสภาพตรงนั้นอีกทีนะครับก็คงจะช่วยนะครับบรรเทาแต่ความเชื่อมั่นก็ไม่ประมาทก็อยากเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับยังไงต้องหนุนเตียงหนุนอะไรไว้ก่อนนะครับหนุนที่หลับที่นอนแล้วก็ย้ายปลั๊กไฟไว้ก่อนนะครับมีอะไรก็แล้วแต่นะครับเรียก โทรหา แล้วก็เรียกหาในของเทศบาลนครปากเกร็ดเราจะเฝ้าระวังให้แต่24 ชั่วโมงครับ แต่ก็ จุดเสี่ยงที่จริงเราก็ป้องกันไว้แล้วจุดเสี่ยงก็มีแถววัดสลักนะครับตรงที่เป็นระหว่างวัดสลักไปวัดเชิงลมตรงนั้นเราเสริมคันดินอยู่นะครับเนื่องจากว่าที่หลังโรงเรียนวัดสลักนั้น มันเป็นที่เอกชนนะครับเอกชนเขาไม่สามารถให้เราเข้าไปดำเนินการได้เราต้องอ้อมมา ด้านหลังเนื่องจากว่าที่ตรงนั้นนะมันเคยมีเขื่อนที่กรมโยธาธิการทำไว้ยังทำไม่แล้วเสร็จมันพังลงไป นะครับเราน้ำมันเซาะเข้าไปใต้โรงเรียนวัดสลักเหนือได้เราก็ไปล้อมโรงเรียนวัดสลักเหนือว่าให้น้ำไม่ให้น้ำเข้าไปพื้นที่ด้านใน ก็ดึงน้ำที่เข้าไป ระบายออกนะครับเพื่อจะไม่ให้ผลกระทบแต่ช่วงนี้โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับแต่เราก็เตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนวัดสลักเหนือถ้าโรงเรียนเปิดเราจะทำสะพานเดี๋ยวคิดว่า คงไม่มีผลกระทบอะไรมากมายครับเราก็คิดว่าเรา ตั้งแนวไว้แล้วนะครับเตรียมความพร้อมไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตลอด
News24 นิราชทิพย์ศรี
10 กิโลเมตร
รายงาน
ท่านนายกครับหลังจาก